สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะ Browart Academy นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับลูกค้านะคะ พี่พรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ พี่พรนะคะ เป็นลูกค้าอาจารย์ต่ายวันนี้มาลบคิ้วนะคะ ลบที่เห็นนี่คือลบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้รอบที่2เนาะ ก็คือรอบแรกเนี่ยเมื่อสักเกือบปีแล้วเนาะเกือบปีแล้วนะคะ
เกือบปีค่ะ
ก็ลบทั้งคิ้วเหมือนกัน ปัญหาของพี่พรก็คือว่าคิ้วดำแล้วก็ใหญ่มากนะคะ
คือดำมาก
ก็ มาให้อาจารย์แก้ให้อาจารย์ก็แนะนำว่าควรลบทั้งคิ้วนะคะ แล้วจริงๆพี่พรอยากจะทำใหม่ด้วยไหม
<laughs> ไม่
หรือว่าลบไปเลย
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องทำแล้ว
ขนคิ้วเยอะเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ขนคิ้วเยอะอยู่แล้วก็ ไม่อยากทำแล้วทีนี้สัมภาษณ์นิดนึงเห็นพี่พรเล่าให้ฟังว่า ตอนทำคิ้วครั้งแรกที่แบบดำเนี่ยนะ
ชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยนใช่ปะแบบมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต
<laughs> ค่ะหม
หมดทุกอย่างอะไรเงี้ย
ดทุกอย่างไม่ดีขึ้นอ่ะ
ไม่ดีใช่ไหม คือพอไปสักคิ้วแล้วแบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยร้านค้าเราจากเงินทองเรามีอ่ะ ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยมันไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ก็เลยบอกอยากบอกกับ คนหลายๆคนให้ว่า
หลายๆคน ว่า จะ
มันเป็นเรื่องจริงจะสักต้องปรึกษา
สักคิ้วจะ ต้องดูให้ดีเนาะ
ต้องดูให้ดีไม่ใช่ว่าร้านไหนก็สักได้อะค่ะ เพราะว่าไปทำมา
สักเห็นว่าแพงด้วยใช่ไหม
แพงมากเลยไปสักที่ไอที
ต้องหลายพัน 5,000ใช่ไหมเห็นบอก
หลาย 5,000 4,900
4,900 5,000นั่นแหละ
แล้วพอไปเที่ยวที่สองก็อีก3,900
โอ้เป็นหมื่นแล้วนะ
แล้วก็ไปเที่ยวที่สามอีกสามวันเที่ยวที่สามเนี่ย3,000 3,900เหมือนกันสองเที่ยว
อ๋อหมื่นกว่าละ
แล้วก็ พอบอกว่าจะไปลบ เขาก็แนะนำไปตรงนู้นตรงนี้เขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรอะค่ะ
ก็ อืม
เวลารับผิดชอบแล้วมันเหมือนแบบว่าชะตาชีวิตเราเงินทองก็หมดนะ
อืม
แค่ช่วงปีเดียวเองไปทำคิ้วมาอาจารย์
อ๋อละหลายที่เนาะ
ไปทำคิ้วมาแค่ช่วงปีเดียวมันหมดเลยอะแล้วตอนนี้เหมือนกับเราก็ยังมีเซนส์นะ มีเซนส์แล้วก็ให้ไปลบคิ้วออก
อืมนี่
ก็ติดตามอาจารย์มา
อืม
ไปลบที่อื่นมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่เพราะแกโดนสกินมาแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็
อืม
พอมาลบจากอาจารย์ได้สัก20 วันได้อะ
ค่ะ
มันเปลี่ยน
เมียน
ได้จริงๆถูกหวยได้ใช้หนี้
เห็นว่าถูกหวย ได้ใช้หนี้ใช่ไหมถูกหวย
<laughs> เป็นหนี้เยอะเป็นหนี้ออมสินเป็นหนี้อ้อน
อืม
แล้วก็เป็นหนี้เพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
เป็นหนี้จากที่หลังจากที่สักคิ้วมานี่แหละก็เป็นหนี้
เยอะ ใช่ค่ะ สักคิ้วมาได้ไม่ถึงเดือน ล้าน
ธุรกิจที่ลงทุนไป
จบเลย2 ล้านกว่า2 ล้านหมดเลยก็
คือหมดเลย
พอมาหาอาจารย์ที่บอกว่าอยากลบคิ้ว
เห็นบอกว่าตอนแรกบอก
อาจารย์ก็บอกเอาพิเศษ
เห็นบอกว่าตอนแรกแบบว่าเครียดถึงขนาดจะอยากจะไม่อยากอยู่แล้ว
โอ้โห ไปแล้วไปสมุยแล้วจะไปคิดไม่ดีกับตัวเองอ่ะ
อืม อืมคิดสั้นแล้ว
ตอนนี้พอมาลบอาจารย์ก็บอกว่า
ตัดสินใจลบดีกว่าเนาะ
เอาเท่านี้
ก็คิดราคาพิเศษให้
อาจารย์บอกเอาเท่านี้พิเศษให้เห็นไม่มี
เพราะใหญ่มากนะเพราะว่า คืออันนี้เดี๋ยวอาจารย์ลงรีวิวให้ดูนะว่าก่อนลบเป็นไงคือยาวใหญ่แล้วก็มีสี skin ด้วยนะคือเยอะมากอ่ะ
แล้วพอมาเที่ยวนี้อาจารย์ก็บอกเท่านี้นะเอาโอเค
ก็ลดให้เรื่อยๆก็
มาลบ เรื่อยๆแต่มันสบายใจขึ้นเยอะ
ใช่ไหมหลังจากลบไปหนที่แล้วก็ดีชีวิตดีเลยอย่างถูกหวยเอ่ยอะไรเอ่ย
ดี
ดีเลยใช่ไหม
อย่าบอกว่าดีดีเลยค่ะ คนเราอะเป็นหนี้ 5-6 แสนเราไม่ได้มีอาชีพอะ
อืม
แล้ว มันมีปาฏิหาริย์อะ
อืมตอนนี้
มันมีปาฏิหาริย์แล้ว
ก็ไม่ได้ทำงานประจำใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะตอนนี้ก็
เป็นแม่บ้านใช่ไหม
อยู่บ้าน เริ่มใหม่เริ่ม
นะคะอืม
แล้วตอนนี้ก็เลยแบบเอาไปเอาซะให้
อืมไปเอา
เอาซะออกซะให้หมด
ไปลบออกให้หมดจะได้ดีกว่านี้อีก
จะได้ดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะอาจารย์
ค่ะ
เราอยากจะมาให้
เพื่อน
ทุกคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนที่ดูคลิปอ่ะ
อ่า ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ใช่ว่าทำที่ไหนก็ได้มีตังค์ทำที่ไหนก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นอันที่ทำมานี่ก็ร้านใหญ่นะคะ
อืม อ่าร้านใหญ่ราคาก็ไม่ถูก
4,900 ที่ทำครั้งแรก
อ่าทำแก้ไปแก้มาหมื่นกว่าแล้ว แต่ไอ้ที่เสียไปไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วเนาะไม่คุ้มเลยเนาะ
แก้ก็เยอะ
แก้ก็เยอะ
แต่พอมาแก้อาจารย์เนี่ย2 เที่ยวเที่ยวเนี้ย มั
มันมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาเนาะ
นเขาเรียกมันสว่าง
อืมเพราะมาครั้งแรกนี่หน้าพี่พรนี้ดูเครียดหน้าดำแบบ
มันสว่างขึ้น โอ้ จำเดี๋ยว
อ่า
ดูภาพที่อาจารย์ถ่ายไว้น่ะ
ดูเครียดแต่วันนี้มาเดินเดินมายิ้มเลยหน้าคือหน้าแบบรู้เลยว่าออร่ามันแบบมีอ่ะแล้วก็ความสุขอะไรเงี้ยคือเปล่งอ่ะ
ภาพที่ถ่ายไว้อะอาจารย์เชื่อไหมว่าลบทิ้งหมดเลยที่ถ่ายคิ้วไว้อะ
อ่า
จะเหมือนยักษ์ก็เหมือน
เนี่ยเหมือนคนละคนเลยนะเพราะว่าที่แกส่งไลน์มาครั้งแรกคือหน้าเครียดมากอ่ะแต่วันนี้มานี่คือคนละคนเลยนะดูแบบ
ใช่ค่ะ แบบ
ดูเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะที่ชีวิตแบบมีความสุขขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือ
เลยอยากบอกเพื่อนๆไม่มีค่ะ
แผลเป็นอะไรก็ไม่มีด้วยใช่ไหม
ทำไปตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหสงสัยแผลเป็น
เพราะว่าลบ
แน่ๆเลย
เต็มที่เลย
ไม่เป็นเลยค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแฟนก็บอกเอ้ย
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
ดีดีดี
อ่า
ไปลบอีกลบให้หมดอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบตอนแรกก็เสียดายนะเพราะเราไม่มีอ่ะเราหมดแล้วอ่ะ
อ่ารู้สึกว่าค่าลบแพงจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่าลบมันแพงอะไรเงี้ย ถามว่าไปลบที่อื่นมาก็ไม่ต้องบอกนะว่าเราไปลบที่ไหนมาไปลบมาแล้ว3 เที่ยว
แต่ก็ไม่ดี
ก็ไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเอา skin ทับมาอีกต่างหาก
ใช่
อืม
ลบมา3 เที่ยวนะคะไหนๆบอกแล้วก็บอกอาจารย์นำตรงเลยว่าลบมา3 เที่ยวหมดเงินไป10,000
ค่ะ
กว่าบาท
อืม
แล้วพอมาลบกับอาจารย์ครั้งสุดท้ายเมื่อรู้สึกจะ9 เดือนเนาะ
มาเกือบเกือบปีแล้วเนาะ
ถ้า เกือบปี เราก็ว่าเอาไปใช้หนี้ก่อน ได้มาไปใช้หนี้
อืม ค่ะ
กินได้นอนหลับ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีความสดชื่นขึ้นแล้วมันเหมือนมันผ่องขึ้น
อ่า
เราก็
ก็เลยอยากจะลบอีกให้มันเกลี้ยงๆไปอย่างนี้ใช่ไหม
อยากลบอีก แต่คิดเนี่ยเหมือนกับเที่ยวนี้น่าจะหมดเกลี้ยงแน่
ค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะทุกครั้งก็คืออย่างที่บอกพี่บอลว่าพยายามทำให้ดีที่สุดลบออกให้มากที่สุดก็เท่าที่ทำได้แต่ว่าทีนี้ก็ต้องเป็น save ลูกค้าด้วยว่าเดี๋ยวลูกค้าเป็น่แผลเป็นเดี๋ยวแบบว่า
ใช
แล้วก็แผลมันก็ได้แบบหายง่ายขึ้นว่าอย่างนี้ลบรอบสองแล้วด้วย
ก็ จะบอกอาจารย์ว่า
ค่ะ
ถามว่ามีเพื่อน หลายคนนะคะที่จะมาสักตอนนี้เหมือนกับเขาก็เหมือนจะเอาเราเป็นตัว
ค่ะ ดูใช่ไหมตัวอย่าง
อย่างว่าหนูลองยา สรุปแล้วเพื่อนบอก เอ้ยไปลบ พี่เอียด คิ้วพี่เอียดเหมือนเก่าแล้วนะเพราะคิ้วเราอะคิ้วสวยอยู่แล้วเขาบอกอย่างนี้
อ่า อ่า ขนคิ้วเยอะสวยอยู่แล้ว
แล้วว่า พี่เอียดคิ้วพี่เอียดเป็นเหมือนเก่าอยู่แล้วนะเดี๋ยวหนูจะไปสัก
อืม
เราก็บอกว่าก่อนจะสักก็ไปให้อาจารย์เขาดูเนาะบางทีโง่เฮงอะมันอยู่ไม่ใช่ว่านึกจะไปสักก็สัก
อ่าออกแบบ อืม
ตอนนั้นมีตังไงจะสักยังไงก็สักได้อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าไอ้สักกับลบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอาจารย์
อ่า อ่าใช่
ตอนสักมันง่ายตอนลบเนี่ยมัน่ยากแต่ตอนเนี้ยสบายแล้วสบายใจขึ้น
ใช อืม ค่ะ
สบายใจขึ้น
ก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าเออทำให้แล้วลูกค้าแบบมีความสุขแล้วก็
ใช
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็รู้สึกอิ่มบุญไปด้วยนะก็ขอบคุณมากๆเลย
่ แต่ตอนแรกก็ไม่กล้าให้มาลงเฟซอย่างเงี้ยไม่อายเพราะว่า
อายใช่ไหม
ดำปีเลยอ่ะ
อ่า นี่ที่เห็นขาวๆนี่คือยานะคะทาป้ายไว้รีจูวี่นะคะก็จะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าก็ไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมวันนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมวันนี้ก็พยายามทำให้เต็มที่แต่ก็เป็นห่วงกลัวเป็นแผลเป็นอะไรก็พยายามทำเบาๆทำเต็มที่เจ็บไม่เจ็บ
ก็ถึงบอกอาจารย์ว่าอ้าวทำไปเลยเพราะว่าไม่เจ็บ ค่ะ
คือทำแล้วถามตลอดเนาะเจ็บไหมเจ็บไหมนะคะเพราะว่ากลัวลูกค้าจะเจ็บ
จ้า <laughs> ก็ยังสงสัยว่าทำไมอาจารย์ถามบ่อยจัง เจ็บไหมเจ็บไหมบอกไม่เจ็บ
ก็จะพยายามถามลูกค้าตลอดว่าเจ็บไหมเจ็บไหมถ้าเจ็บบอกนะคะเดี๋ยวเติมยาชาให้อะไรเงี้ยว่าคนที่มาลบคิ้วอ่ะบางคนนะเขาจะกลัวมากเลยนะกลัวเจ็บมากกลัวแบบเป็นแผลอะไรเงี้ย
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่า
สบายมาก
สบายมากตอนแรกๆก็ยังกลัวไม่รู้
เพราะว่าเจอมาเยอะเนาะแค่นี้จิบจิบใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โห
ได
อันนี้คือถูกใจแล้ว
้ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะแบบว่าบางคนอ่ะ
<laughs>
คือจะสักคิ้วเนี่ยบางทีก็แบบว่าดูแต่ราคาอย่างเงี้ยแต่นี่ขนาดแบบทำไม่ถูกนะแพงแต่ก็ยังไม่ดีอะไรเงี้ยก็ดูเยอะๆละกันดูฝีมือช่างดูประสบการณ์ช่างเงี้ยแล้วพอมันพลาดแล้วพอจะแก้ทีมันก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
แพงและค่าใช้จ่ายสูงและ
ใช่ค่ะใช่
แล้วทีนี้ตอนจะแก้ก็ต้องดูให้ดีอะไม่ใช่แบบซีซัวแก้แล้วยิ่งพังแบบอย่างที่พร
ไปแก้มาสามเที่ยวแล้ว
แก้แล้วก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะก็ปรึกษาอาจารย์ต่ายได้นะคะก็ไม่ว่าจะสักคิ้วใหม่หรือว่าจะแก้หรือว่าจะเรียนลบคิ้วเรียนสักคิ้วนะคะก็ปรึกษาอาจารย์ได้ inbox มาเลยนะคะก็อย่างพี่พรวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ด้วย
หลายๆคน ใช่นะคะก็ยังไงฝากด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามหรืออยากจะปรึกษาอะไรกันนะคะ inbox มาเลยนะคะโอเค
อาจารย์ใจดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าพี่พรกลับมาแล้วมาเล่าวันนี้ให้ฟังว่าแบบมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราก็รู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราแบบ คือมีความสุขอะทำงานแล้วทำให้คนแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เคยไปที่ไปหลายที่มานะ
ค่ะ
บางทีอะ ตอนมีกับไม่มีมันไม่เหมือนกันนะอาจารย์แต่พอตอนมาจะหาอาจารย์เนี่ยเราไม่มีแล้วเราก็เกิดความกังวลว่าเขาจะทำให้เราดีไหมแต่สรุปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันดีเกินคาดอะ
ดีกันคาดใช่ไหม
ดีเกินคาดที่เราได้รับ การตอบแทนมาที่อาจารย์ทำให้อ่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นว่าแบบ เราไหว้พระสวดมนต์เหมือนกันแล้วเราก็มาเจอคนที่แบบว่าเหมือนกันเนาะก็คือเขาเรียกว่าในศีลเสมอกันใช่ไหมมาเจอกันวันนี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะมันก็คงเป็นเรื่องของบุญที่เราสร้างกันมาด้วยก็ขอบคุณอีกครั้ง
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะโอเคก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งพี่พรแล้วก็ทุกคนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลย